ตารอบตัวมีหัวเป็นงูเจ้าชู้เป็นไฟรักใครไม่จริง ทิ้งกันง่ายได้ ไม่เอาผู้ชายที่เป็นสับปะรด รวยก็รัก ไม่รวยก็รัก เออ รวยก็รัก ไม่รวยก็รัก เออ อยากเจอชายที่เป็นสับปะรด เห็นไหม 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 จะได้กินหมากแล้ว ออกดอกหมดแล้ว กราบสวัสดีตอนเช้าจ้า ทุกคน เห็นบ่ถั่วนางงามกระดอกกระเดียพี่น้อง นี่ไง เริ่มจ่อดอกแล้วนะคะ ถั่วที่เฮ็ดข้างกับบ่าวเสือนะจ๊ะนี่ กำลังจ่อดอก กำลังออกหมากหน่อยจ้า คอยดูนะคะ จะได้กินหมากไหม จะได้ขายไหม จะรักกันชอบกันด้วยใจ ของอะไรก็ไม่ต้องเอามาฝาก ฉันรักตัวไม่ได้รักของฝาก หิ้วให้ลำบากมาฝากทำไม ตอนนี้ฉันเดือดร้อน หาเงินผ่อนแขกไม่ไหว ไปซับซ้อน มันจะซ้อนให้ก็ห่วงใจ ไม่ว่าจะเป็นจะซื้อ หมากเล่นนางหมากใหญ่ใหญ่พี่น้อง ดกแล้วจ้า เป็นหมากกะเด้อ ว่าปลูกยังบ่เป็นหมาก เป็นแล้วค่ะ บ่ได้มาอัปเดตให้เบิ่งแต่โดนเนาะพี่น้องเนาะ หมากเล่น อันนี้คือมะเขือเทศใหญ่นางนะคะนี่ เบี้ยที่เอามาจากบ้านนางละนะคะ กำลังดกเลยจนง่าหักแล้ว ง่ากอง อันนี้ก็ผัก อันขึ้นฉ่าย ผักกาดแก้วนางพี่น้อง มาจากบ้านบ่าวเอื้อ จนของเขาจนสิขายเบิดเลย ของเพิ่นเลย ยังบ่ทันได้อยู่ อันนี้ก็ ดาวเรืองก็ยังบ่ได้ไปบ่งอยู่ใหญ่เลย ออกดอกค่านานแท้เนาะ อยู่ในหลัง
มามาจ้า
คะน้ากระบงตั้งแต่2 ปีที่แล้วยังไม่ได้ขึ้นอยู่
จ้าคุณบ่ใส่
เดี๋ยวว่าบุญพุ่นเป็นกระสอบห้องพื้น
เอาเพิ่นก็มาบอกอีกมันตีเลยใหญ่กับห้อง
คุยอีก
เดี๋ยวนำไปโพดไปเรื่อยๆจะหดบ่ทั่วแต่ละนี่ พอหยังเนาะ โพดแต่ละนานก็ได้
ของบ่เปียกพากันสีดเอาอะไร
เดี๋ยวยังบ่อน สบายดีพี่น้องเก็บผัก
เก็บให้ลูกค้าบ่นี่
เก็บลูกค้า
จ้า
โอ้ลูกค้าสร้างหลายเนาะมีงานซะเนาะมื้อนี้เนาะ
ลูกค้าสบาย
มื้อนี้งานศพพ่อแม่เจี๊ยบอยู่บ้านนาพวกจ้ะ
สบายดี
โอ
นั่งไห้นั่ง้ไห้
หัวไห้
ตี
น้ำหล่นบ่น้ำแล้วเลยเด้อวะ เออ
เก็บพักนั่นโอ้ย จะเจอกล้องมาอย่าง
คือกล่องแบบว่าถ่าย
เราจะเป็นยูทูบเบอร์หัดถ่ายแต่กล้องก็บ่เป็น
ถ่ายนางเอก
ใช้สิเป็นบ่กินมันบ่
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะนี่เนาะ โอ้
บ่มีตาบ่เอาหยังเห็น
ดุลีเนาะ ดุลีเนาะ ดุมันขยันแท้นี่นะมันธรรมดาเด้อนี่ ได้ผัวแล้วบ่
เพื่อได้พัวน้ำบ้านน้ำเมือง
นับไปอีก
ลองเปลี่ยนตื่นเด็กลูกสาว
นี่ไปอีก ค่อยค่อยค่อยไป
บ่อันบัวหดเด้ค่ะไปตั้งตัวน้อยๆมันเลยนะ แล้วไป
จักแล
บ่ฮู้บ่ได้โหดหู
้ วเฮ้ย
เมื่อไปตั้งใส่
ว่าจะได้ถึงถามเลย
นี่อยู่มาตะหัน
มันนะ
เก็บผักไปใส่
ไปงานจ้า
ไปงานศพจ้ะ
แล้วนะพี่น้องกินข้าวแล้วก็สิไปงานศพงานศพอันพร นางเฒ่าเสียประมาณบ่าย 4-5 โมงแหละ
เขาก็ว่า5 โมงเลยเห็นเราลงคลิปว่า
บ่าย 4-5 โมง บ่าย 4-5 โมง
เราจะไปไกลแล้วทีนี้
เขาลงมือใดนี่
จักเลย
มื้ออื่นบอก มื้อนี้วันหยัง
มาเรามึงมะเขือเทศนานกำลังงามอันนี้เขือเทศมะเขือเทศงะหมักน้อยของแตกก็แตกก่อน
มินข้าวๆเนาะหน่อยจะไปนะคะ ข้าวไข่อะไรเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าหมอ
โออิชินางจ้าโออิชินางนะคะ นี่โออิชินางงามงาม อันนี้คือกระดอกลำ กระดอกลำจ้า กระดอกลำเลยนี่เพราะเป็นต้นคะน้าด้วย โดดแล้วเนาะบ่ได้มารีวิวในสวนให้พี่น้องเบิ่งแล้วจ้า อันนี้คือบักบวบเบาหมีกำลังขึ้น จ่อดอกออกหมากแล้วจ้า
ใครคอยไปแก้ ไม่ไปอยู่น้ำมองที่มันเฮ็ดงานน่ะลืมมาฉันมาเอากันปกติเอาเงินคือกันที่เสียเงินเสียเงินลืมว่ะ
ข้าวโพดพ่อใหญ่แม่ใหญ่รวย กำลังจ่อดอกเนาะ กำลังออกดอกนะคะ
ไม่ไปน้ำมองคนเฮ็ดงานนะ
งามจ้างามท่วมหัวยืนมือ
ไม่แน่นเด้ไม่นทาง เออ ลืมเอา
พวกนี้พี่มันตายยังอีกเลยนี่
แล้ว
ตาย
แล้วมันนี่
โอ้แต่
ที่
อันนั้นผู้นี่แหละว่าก็เอารถเจ้านั่นแล้วเจ้า รถเจ้าเลยเป็นทางนั้นนั่นน้อย
ยังบ่ได้มาข่าวถ่ายรีวิวจักเที่ย
มันเบิด
มันเบิดแล้วส่วงมันนั่นนะบ่เขามาเบิ่ง
บ่ชุบแล้วตะกี้หึ่งเลย
พวกเบากี้เราเก็บหากระตาที่ปลาหันบานของ ตอนนั้นเลยมันเลยออกเบิดเนาะคือแบบมันออกพร้อมกันเบิดมันหลายแฮง ให้มันเป็นชุดเดียว
เก็บไปบ้านนางเฒ่าพี่น้องเก็บไปบ้านนางเฒ่านะคะ แล้วเวียกจังสิไป ได้พอโลอยู่นะประมาณ2 โล
ดึงไว้เลย
ใครแต่มันใหญ่ไว้เนาะ
แมลงกระบะนี่ทำอย่างนั้นแมลงบะ
อืม พันขาว
พอแล้วพอแล้ว ไม่เอาอีกคนดอก
พันเขียว
พันขาวกับพันมุม
ฉันมักไผก็มักพันมุมแซ่บ
หวานหมากน้อยๆเหลืองๆมันนะหมากใหญ่
มักเอ้ยเหลืองๆใสๆน่ะ
บ่ค่อยหวานไหน หมากใหญ่บ่ค่อยหวานไหน
บ้านหลังบ้านฉันมีที่ดินอยู่บ้าง5 ตารางวา ฉันขอแม่มาทำเป็น บ้าน อุ่นลมไว้ก่อน ตอนฉันเป็น ต้องบุกบนซีเมนต์ทับหน้า
บ่ทันนี่บ่
ทำอะไรกินยี่บุญ หล่อนทำอะไร ฮะ ปิ้งซีน ปิ้งซีนจ้า
เอาประมาณ 3 ทุ่มมันก็เบิด
ปิ้งซีนเปียก แม่นปิ้ง จ้าเออ่อมผัก อ่อมผักขมนี่พี่น้องอ่อมผักขมใหญ่
หวานแห้ง
แถวนาน
แซ่บ
หวานแห้งหวานหวานหวาน
ไหน้ำหอด
เสียงแข็ง
มันถอยทั่ว
ข้าวเช้านำกันเด้อ นอนคิดถึงเขา
ผักก่อยเสีย ก่อยเจอกับผักหวานนี่นะ
แต่เราไม่มีโอกาส
เออจ้ะ กินได้
ที่เรียกกระดาษ
แต่ไปตากต้มบ่ทันแห้งอะไร
มาให้สักใบ
เอออ้วน
อีกเขาแล้วจะไปหาอาบน้ำไปงานก่อน
งานยังอีก
งานยังอีกคุณแม่ก็ได้
มีแต่งานเถอะ
งานศพ
ชกผู้ใด
แม่ พ่อเสียเทียบ
เออเสียแล้ว เสียวานนี่ดอก
เสียเมื่อวาน
งาน วุ้นจะกินแล้วบ่
มาเด้อจ้าทุกคนมากินข้าวนำกันเจ้า
มาเด้อ
อ้อย
เอาเลย เอาก็ไป
จี้อ้วมว่าหันเดือขอเดียวขอหลอ
เอาว่าแล้วมันบ่สุกบ่สุกเขากินเฉย
เขาก็กินนะ
มันบ่สุกแต่เอาขึ้นมานะ ว่าแล้วมันแรงกินจากที่
ยัง เราแม่ไว้เด้
ยัง
จะปวดยัง
อากาศ
อยากได้
รวม
มันพักก่อนม่วนบ่
ขอดยังก่อนนะ
เสื้อ
เสื้อแพ้
เสื้ออุ่นมันจะคล้ายเสื้อลายแบบเด้แบบห้องอันนี้
แพ้
เจ้าแม่เอาไป
ฮะ
เจ้านะ
แพ้ เขาขาย
อุ่น
อ๋อมันผักก็ไปขายนะ
เอาไปขาย
เปอร์เซ็นต์ตัวค่ะ
มันขายตัวละ60 บาท เรื่องของเขาเอา
จะคือเย่200บ่
มันขายตัว50ตัว200มันขายให้มา
มาเลย200
ตัว60 บาท มันเป็นเสื้อนี่เด้แบบนี้
เพิ่งขายบ่เบิดขายยากับเบิดเพื่อขายแบบ
มันขันไปแล้วที่บอกว่า
มันลอกไปมันก็เขาจับมึงเขาก็ปาปึ้ง
ตัว150 200
ตัวบอกอ่อนอยู่
นี่แหละเอาแบบนี้แหละ
ขายไป
เขาจับกับปีนไปมาปาปึ้งเขาจับปีนมาปาปึ้ง มันสั้นเดียวมันบริสองชั้น
เออ
บ่ได้มีสักไง
ตัวห้องเฮาเอาให้พ่อลอยในสองจัด
มันสองชั้นมันก็อุ่นคือของเฮานุ่ง
นักหนัก
นี่มีแต่ของ วอนนุ่ง
อีกราคานึง
แบบนี้เขาก็เรียกว่าเขาตาปั๊บหมดแล้ว อันนั้นมันแบบบ่มีธง ทั้งชั้นเดียวเพราะ ลูกจกลูกจกเขาจับเบิ่งเขาหู
ทำไมสองจัด
มันไม่มีลวดลายแบบมันก็ คือ แค่มันก็สีมันตกนะสีมันเป็นสีกระเหลือง สีเป็นเหลือง แต่สมือสีมือสองนั่นแหละบ่ถูก มือสองราคา
ไปใส่
ไปออกมายังแม่ไปอยู่นะแม่ แม่ไปผู้เดียวก็พอแล้วคุณ
ไปใส่
บ่จ้ะเอาไปท่าน้ำมันเล่าหน่อย
อุ่นแน่
อีรถผักกินทานน้ำยายเฒ่า
เยอะมาด้วยนะกินกัน
พอเจี๊ยบเขาเอาลง
บ่ฮู้
มีวันหยัง
มันตัด แม่นบ่ แม่นแน่ แม่นนั่นแหละ
ก็ลงได้บ่
ได้แต่ว่า บอกว่าได้เนาะ
เขาบอกลงแบบนี้
เรื่องเขาบอกลง
มื้อก็ลงได้
ได้
มื้อก็ลงได้ น่าจะมื้อ เพราะเมื่อวานนี่
เมื่อวันพุธ พุธจะลงมาละ วันพุธไปวันพุธ ถ้ามันจะเป็นกัน เขาบอกได้คือกัน
ที่เขียนได้หมด ตกนะ สุขภาพ เขียนนะคะ
มันซื้อมาบ้านก็ได้น้อย เอามาหาซื้อครับ น้อย มันจะอยู่แกงฝาแต่หมด ก็เคยมาแกง
เห็ดเหมาะ
ซื้อมาแต่ตลาดเมื่อวานนี่ มันบ่มีตัวใหญ่
มันเข้าไปเยี่ยมอ่ะ มาลอกปอกแปะ
ไปเข้าไปก้น แต่น้อยบ่ทันเขาบ่
น้อย
แม่เบิ่งเขาในผม
ที่สิบ่สุก
คือบ่แห้งมันเนาะ
ที่หลอดไฟ
ลอยมันนะ เป็นงูเนี่ย
บ่สุก จี้อีก บ่จี้บ่สุก
สบายดี
คือจะบนจะทักเกี่ยว
อันนั้น โอ้ตอนนี้ก็ไม่ถึงนะ นี่แบบพี่น้อง จำเป็นวัดที่ กินหน่อยต้มกระแลมแม่ได้ไหม แม่เนี่ย จบแล้วแม่ได้บอกแม่ จะเอามาใจอยู่บ่
ง่ายดอกวิธีเลย
เนี่ยก็
ง่ายดอกวิธีเลย
อะไรก็ ยึดหนีแล้วเขาอ่ะโจแล้วเป็นหนี้หมู่ก็ยังถามเลยเนาะ
อ๋อ
เอาวิธีเลยไหนแล้ว
จักหมอ
หมออยู่
หมอเนอะ
ข้ามจักหมออยู่แล้ว
ตบลายหลายๆเฮ้ยมันก็อยากตบลายจากหมอหรอวะ
หมอแล้วเธอได้เขาหายนะ
หมอละร้อย
หมอละร้อย หมอใหญ่อันนั้นนะ เออ รู้สึกหมอใหญ่หมอละร้อยก็พออยู่
แม่บอกอยากกินหอมข้าวเลยกิน
กินแล้วก็
จับจังบะ
หยัง
หอมผัก ไปดิ
คืนก็กิน บ่ต้มอีกให้มันแห้งเลยหรือสิเจาะตาก มันจังบ่บูด
เนาะ ให้แจ่วเนาะ
เนี่ย
ปรุงคักๆแล้วก็ไปตาก
เนี่ยก็
มันพักมัน ต้มมันแห้งมันทันแห้งสิต้มอีก
บุบุเราตักกินแล้ว
บ่แล้วนะเฮาก็ ใส่น้ำ ก่อยเอา เมื่อกินหึง ยามแลง ยามใดก็กินได้
หวาน
ไว้เฮ็ดหยังบ่ทันได้แล้วช่วยแล้ว
มัน10 โมงหรอบอล ตัวเองเรียกว่าทันได้อันหูก็สอด
มักโม่ก็ยังให้ทั้งนอกก็ยังบ่ทันได้หดหลายมื้อเลยได้2-3มื้อแล้วบ่ได้หด
จะบอกนะแต่แปลงใส่ผุทุน
แต่เฮิงแล้ว
นี่9 โมง
สวยอีกแล้ว ท่านได้เฮ็ดหยังสั่งท่านได้แล้ว
เนี่ย
โหโห
8 โมงเลยเด้
9 โมง
นี่ไร
9 โมงแล้ว
9 โมง นี่9 โมงครึ่งเลยเด้
มาทำไปโรงเรียนติ
30เลย
เขาติ
อ๋อมันก็เขาหรือว่ามาชุกมือเขา ยังคือเขา ใช่ยัง
10 โมง
คุยแล้วออกแต่เช้าแล้วมะนาว อากาศเย็น
ผูกแขนเขาแน่ เขียนคู่เลย
เอ้ยนั่นน่ะเห็นประกาศอยู่แถวนี้
คู่ใส่
มันที่อะไรหน่อยไหม
บำนาญ
ที่หก
บำนาญ คู่บำนาญ
มื้ออื่นบ่แม่ใหญ่แม่ใหญ่บ่ได้ไปซ้ำบ่
รถว่าละ
ถ้าไปวัดง่าย
กินเงินเดี๋ยวก็2 ล้านไป2 ล้านไป
เฮ้ย น้อยเหลือง เดี๋ยว
เรียก
ถ้าไปวัดง่ายวันที่เช้า
ตายแล้วก็จบ
วัดง่าย เนี่ย หาหดเนี่ยก็โอ้ย
พี่น้องจ๋ามาเห็นเวลาพัดจากกันนะจ้าก็ถึงขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วจ้ะค่ะแล้วสบายดีจ้ะค่ะ